นะครับทุกคน อันนี้รูปที่บ้านเนี่ยร้านเนี่ยวาดเองหมดเลยนะครับ อีกรอบหนึ่งอร่อยจริงทุกคนนี้ไม่ได้ปรุงเลยนะครับ อันนี้เป็นแบบ ทะเลพิเศษตรงนี้ทุกคน นะทะเลพิเศษ ส่วน รวมมิตรลวก80 บาทรวมมิตรลวกอันนี้จานนี้ จะกินให้ดูทุกคน นี่แมงกะพรุนเนาะ กินจ้ะป้อนอาปาก อร่อยทุกคน นะครับ จิ้มลวกจิ้มลวกนะทุกคน อันนี้เป็นแบบรวมนะฮะ บนน้ำจิ้มซีฟู้ดได้แรงอกมากเลย อ่ะป้อน อร่อยจริง สุดยอด อ่ะน้ำเก๊กฮวย อันนี้ร้านเย็นตาโฟป้าแตนนะทุกคน อ่ะดูเมนูชัดๆชอบมุมนี้ นี่เขาวาดเองนะทุกคน วาดเองหมดเลย คนเริ่มออกไปบ้างละทุกคน นะ อยู่ตรง แยกลำปางเวียงทองจ้ะทุกคน เราจะทยอยลงคลิปดีๆนะทุกคนจ๋า อร่อยมาก อร่อยแบบไม่ต้องปรุง เยอะมากทุกคน คุ้มค่า นะอิ่มไปทั้งวันเลยจ้ะ นี่กุ้งเป็นตัวตัว อร่อยมากทุกคน แล้วเย็นนี้จะไปกินบุฟเฟ่ไหวไหมทุกคน ป้อน ทั้งช่องของเราจะเป็นช่องที่เอาสิ่งดีๆมาฝากนะไม่ตัดต่อใดๆนะครับ จริงใจไม่จริงโจ้กันไปเลยจ้ะ เรียบง่ายนะฮะ อะไรดีเราก็บอกว่าดี อร่อยทุกคน ทำไงดีอ่ะอร่อยแบบนี้ทำไงดีอ่ะ นะครับ กินสลับกันไปมาแมงกะพรุน สุดยอด ป้อน ป้อน สุดยอดพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ติดตามคลิปต่อไปนะครับ